เป็น G หก พี ดี เป็นทหารได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบ ในการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ได้มีการเพิ่มโรค G หก พี ดี นะครับ ในกฎกระทรวงฉบับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยให้เพิ่มไปในวงเล็บ สิบห้า นะครับ ของวรรคสามในข้อสามแห่งกฎกระทรวงฉบับที่ สามสิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสิบหก โดยวงเล็บ สิบห้า นะครับ ก็คืออ่าโรคของเอนไซม์บนเม็ดเลือดแดงผิดปกติ G หก พี ดี อ่ะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ไม่สามารถเป็นทหารได้นะครับ ด้วยเราเป็น G หก พี ดี แล้วในวันเกณฑ์ทหารเราต้องไปไหม น้องน้องต้องไปนะครับ แต่ว่า อ่าเราอาจจะไม่ได้เป็นด้วยก่อนที่จะไปในวันเกณฑ์ทหารนะครับ ให้ไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ อาจจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ หรือเป็นโรงพยาบาลของทหารก็ได้นะครับ แล้วนำผลการตรวจดังกล่าวมาในวันเกณฑ์ทหารด้วย ถ้าเป็นจริงเจ้าหน้าที่จะกำหนดให้เป็นคนจำพวกที่สอง คนจำพวกที่สองก็คือคนที่ไม่สมบูรณ์ดีเหมือนคนจำพวกที่หนึ่ง แต่ไม่ถึงกับพิการทุพพลภาพ ในใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสดสี่สิบสาม ก็จะเขียนแบบนั้นนะครับ เป็นคนจำพวกที่สองอะไรครับ แล้วก็ G หก พี ดี ก็ประมาณนี้ครับ